ไปครับไปครับปาเป้สวย โอ้โหปาเป้ยิงอย่างนี้จะไปเหลือขี้เลยล่ะครับ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยแน่นอนไม่โกง มีบริการรับดึงนักเตะขายยากบริการรับ พี ซี แถมยังมีบริการโอน M อีกด้วย เอาล่ะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันเส้นสนามเข้ามาแล้วเนี่ยก็นิดหนึ่งงานนะอย่าดูเฉยๆนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันนะครับคือวันนี้ผมบอกแล้ววันนี้เราจะมาทำรีวิวทีมปารีสแซงต์แชร์แมน full team บวกแปดเองครับผม งั้นก็ต้องขอบคุณน้องวิสิตพงษ์ด้วยแล้วกันที่ให้ยืม ไอ ดี เข้ามารีวิวนั่นเองก็ถือว่า
Okay.
ไอ ดี ค่อนข้างใช้ได้เลยนะผู้ชมนะเพราะว่าแต่ละตัวนี่คือบวกแปดแล้วก็แบบว่าบางตัวก็ต่ำนอกมาสูงนอกมาทั้งนั้นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเลยว่าคลิปนี้ใครเป็นแฟนปารีสนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูที่ทีมกันก่อนเลยแล้วกันครับ นี่เลยครับผมเรียบร้อยปารีส full team บวกแปด full team เองฮะ แต่ว่าอาจจะแบบว่ามีแบ็คแฮมที่บวกห้ามาหนึ่งตัวแล้วกันนะเดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงกันบ้างขอขยับนิดนึงครับมีตัวอะไรมั่งอ่าขออนุญาตครับนี่เลยครับกองหน้าอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแล้วดูครับแข็งแกร่งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเห็นอย่างนี้แข็งแกร่งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับแล้ววิ่งนี่หนึ่งร้อยสามสิบนี่จรวดทางเรียบดีๆนี่เองครับแล้วมี finish shot ด้วยมีเลี้ยงบอลไวด้วยโอ้โหถ้าแบบหายไปนี่ผมบอกเลยว่ากระชากหายแน่นอนครับสำหรับเจ้าคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับเป็นหน้าเป้าแล้วก็เป็นริมเส้นฝั่งขวาได้เช่นเดียวกันครับปีกซ้ายขวาเป็นคิงส์ลีย์โคมอนก็จูเลียนแดกเลอร์นั่นเองครับก็เป็นอีกสองตัวที่อยู่ปารีสแต่ว่าอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับปารีสสักเท่าไหร่นั่นเองครับสำหรับสองคนนี้นะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะเพราะว่าโคมองนี่มีความไวแบบไวแสงเลยคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าเปิดบอลดีทั้งคู่สำหรับแดกเลอร์แล้วก็โคมองนั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่นิสัยกันก่อนครับสำหรับโคมองนี่มีเลี้ยงบอลไวแน่นอนครับแล้วก็แดกเลอร์นี่มี finish shot ด้วยแล้วกันนะครับก็สามารถเล่นหน้าต่ำได้ด้วยส่วนกองกลางสามตัวมีเดวิดแบ็คแฮมแล้วก็ฮาเวียร์มาโตเร่ครับผมนี่คือต้องบอกเลยว่าสองคนนี้เป็นอีกสองคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดบอลได้ดีนั่นเองครับสำหรับแบ็คแฮมนี่ไม่ต้องห่วงครับเหมือนจับวางอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ปัตโตเล่นี่ก็อยู่ในช่วงที่ปารีสแบบว่ากำลังยิ่งใหญ่นะช่วงนั้นนะครับตอนยุคสลาตันดีกว่าปัตโตเล่เล่นตอนยุคสลาตันอยู่นั่นเองครับเดี๋ยวไปดูที่นิสัยครับคือเอาง่ายๆคือเดวิดแบ็คแฮมเนี่ยลูกเปิดลูกวางบอลนี่คือดีแน่นอนครับแล้วดูครับพลังแฝงจากโค้ชครับโอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยฮะแล้วมี finish shot ด้วยครับเดวิดแบ็คแฮมแล้วก็ปาโตเล่มีเลี้ยงบอลหนีหนึ่งหนึ่งด้วยครับส่วนกองกลางรับอย่างมาเกเลเล่ครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว meta ที่ทางเกาหลีเขาบอกว่าดีแน่นอนครับสำหรับเจ้ามาเกเลเล่แล้วผมก็ลองใช้ทุกปีผมรู้สึกว่ามาเกเลเล่เก่งทุกปีเลยนะผู้ชมนะใครที่ยังไม่เคยใช้ลองมาใช้ดูตัวไม่สูงมากแต่ว่ามีลูกดื้อนั่นเองครับ ส่วนคู่กองหลังครับเป็นปาเลล่าแล้วก็เชโกซิวาที่จริงจะซื้อเป็นรามอสแต่ว่าเจ้าของ ไอ ดี แบบว่ายังดึงรามอสไม่ได้นะก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนครับก็คือมีความเร็วความแข็งแกร่งทั้งคู่เพราะว่าแต่ละตัวนี้คือสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกๆทั้งนั้นครับพร้อมชนพร้อมปะทะแน่นอนครับวิ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบถือว่าใช้ได้ครับริมเส้นซ้ายขวานูโน่เมนเดสแล้วก็เป็นฮาคิมี่นั่นเองครับก็คือเป็นอานาเอาง่ายๆคือเหมือนว่าเป็นอารา อานาถุยเป็นดาวรุ่งนั่นเองอ่ะพูดง่ายๆก็คือยังเป็นดาวรุ่งอยู่สำหรับฮาคิมี่แล้วก็เป็นนูโน่เมนเดสนั่นเองนะครับสำหรับนิสัยก็ถามว่ามีทุ่มบอลได้ไกลแล้วก็มีเลี้ยงบอลเร็วครับส่วนฮาคิมี่นี่โอ้โหได้รับบาดเจ็บยากครับเข้าปะทะได้ดีด้วยฮะปีไลท์แน่นอนครับคือเอาง่ายนูโน่เมนเดสเนี่ยเป็นปีใหม่ก็จะมีความเร็วมากกว่าเป็นปกติแล้วแต่อย่าลืมนะครับเห็น stat อย่างนี้นี่เบียดนี่ปิวแน่นอนครับกองหน้า meta ฝั่งนู้นนะฮะแล้วประตูก็เป็นดอนนารุม่านั่นเองครับโอ้โหสูงยาวเขาดีอยู่แล้วครับพ่อหนุ่มคนนี้ฮะก็ไงใครชื่นชอบปารีสก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยส่วนวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูที่ไฮไลท์ด้านในเลยครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่ดีสุดของเมืองน้ำหอมปารีสหรือฝรั่งเศสนั่นเองนะฮะก็คนที่นำทัพนี่ผมบอกเลยว่ามีสองคนเท่านั้นเลยครับเดวิดแบ็คแฮมแล้วก็คิริยันเอ็มบัปเป้เองครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมเนี่ยผมบอกเลยว่าทำได้อย่างเดียวคือเปิดบอลนะคุณผู้ชมครับคือเดวิดแบ็คแฮมเนี่ยถ้าผมถามว่าจ่ายบอลถ้าแบบว่าเคาะบอลอะเคาะได้นะแต่ว่าถ้าจะให้แบบว่าเป็นตัวจ่ายเป็นตัวอะไรผมว่าอาจจะทำได้ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะคุณผู้ชมนะก็สำหรับใครที่แบบว่าใช้แบ็คแฮมเป็นกองกลางผมลองแนะนำนิดนึงว่าเปลี่ยนเป็นริมเส้นฝั่งขวาแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าแบ็คแฮมจะรีดประสิทธิภาพออกมาได้ดีที่สุดสำหรับริมเส้นฝั่งขวาหรือปีกขวานั่นเองครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สองฝั่งก็จะเป็นโคมองกับแดกเลอร์ครับโอ้โหวิ่งหาช่องกันเป็นบ้าคลั่งเลยนะโอเคดูลูกนี้ความพริ้วของเอ็มบัปเป้ครับคือเอ็มบัปเป้ปีนี้เป็นปีสิบเก้า
Okay.
ยู ซี แอล บอกแปดผมบอกเลยว่าที่แรกผมก็อคตินะเพราะว่าคนในเกมส่วนมากไม่ค่อยใช้กันนะสำหรับคิริยาเอ็มบัปเป้แต่พอเอามาใช้จริงๆนี่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีความแข็งความพลิ้วแบบโหครบเครื่องเลยนะผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีผิดประสิทธิภาพผลิตประสิทธิผลหรือเปล่าดูดิเวลายิงเวลาอะไรมันทำได้ดีมากๆนะสำหรับเอ็มบัปเป้ครับใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็แนะนำว่าลองไปใช้ดูแล้วสักบวกห้าก็น่าจะเก่งแล้วแต่ว่าอันนี้ก็สุลต่านนิดนึงก็ขอขอบคุณ ไอ ดี ของน้องพีด้วยนะครับก็เป็นน้องที่อยู่ใน กลุ่มเส้นสนามด้วยแล้วกันไงขอบคุณมากใครที่มีแบบว่า ไอ ดี โหดๆหรือ full team ดีๆก็สามารถส่งเข้ามาแล้วดูเอ็มบัปเป้ดูวิ่งแบบนี้คุณผู้ชมดูดิถ้าใครมันจะไปวิ่งตามมันทันผมหนามแค่นั้นแหละเอา วันนั้นที่ผมบอกแล้วว่าเชฟเชนโก้ว่าว่าเร็วแล้วใช่ไหมเจอเอ็มบัปเป้เข้าไปนี่โอ้โหรู้เรื่องครับเร็วแบบเร็วจี๋อะคุณผู้ชมไม่รู้จะเอาอะไรมาเร็วเร็วนะเอ็มบัปเป้นี่รอบล่าสุดก็เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปด้วยนั่นเองครับโอ้โหนักเตะเป็นใหญ่กว่าสโมสรซะอีกนะฮะโอ้โหสำหรับใครเป็นแฟนปารีสก็มันดีทุกอย่างแล้วถ้าเล่นในเกมนะแต่ว่าข้อเสียคือกองหลังกับกองกลางมันค่อนข้างน้อยครับกองหน้านี่บอกเลยว่าโอ้โห the best ทั้งสลาตันคาวานี่ อ่าอีคาดี้เนมา messi เอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยคือตัวดีๆมันเยอะมากๆครับแต่ว่ากองหลังกับกองกลางแบบรู้สึกจะน้อยไปหน่อยนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกมเนี่ยก็ผมก็จะพยายามยิงให้มันได้ทุกรูปแบบนะยิงใกล้ยิงไกลเข้าชาร์จเข้าฮอตลูกโขกอะไรประมาณนี้คือจะไม่ได้มีแต่แบบว่าลูกแบบไปจอจอยิงอะไรแบบนี้นะครับก็จะลองลองให้ดูหลายๆลูกแล้วกันนะครับยังไงเข้าแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเด้อมาไฮไลท์นะคาตาโมฮะ มาดูลูกนี้เกมสวนกลับครับมาแล้วครับแบ็คแฮมมาที่แจ็คเลอร์ครับแจ็คเลอร์แจ็คเลอร์ฝากเอาแล้วแบ็คแฮมดูการให้บอลครับดูฮะโอ้โหให้บอลนี้แบบ ให้แบบว่าได้เปรียบเทียบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมครับ ให้บอลนี้ผมก็บอกแล้วว่าไม่เหลือแน่นอนครับใครมันจะไปแบบว่ารับได้นะครับผมผู้รักษาประตูนะครับให้บอลอย่างนี้ฮะมาแดกเลอร์แดกเลอร์พาบอลขึ้นมาที่ปัปเป้ปัปเป้กับแดกเลอร์เล่นกันง่ายๆทีละมาแล้วฟาวที่เดวิดแบ็คแฮมแล้วคอสเลยนะ โอ้โห ยังกับมีรีโมทคือคอสปุ๊บเข้าไปหาเท้าเพื่อนเลยทันทีนะครับผมบอกเลยว่าโคมองกับแดกเลอร์นี่แบบโอ้โหรอรับบอลเลยนะกับเอ็มบัปเป้นะครับจากแบ็คแฮมครับบอลออกจากแบ็คแฮมคือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผู้ชมครับโอ้โหแล้วดูให้บอลนะ โอ้โหแล้วมาดูลูกนี้ครับเก็บบอลที่ปาโตเล่ปาโตเล่เก็บบอลปาโตเล่ครึ่งมาหนึ่งที ครึ่งมาอีกหนึ่งทีปาโตเล่ปาโตเล่วางบอลมาแดกเลอร์ดูนะโอ้โห แล้วปารีสเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหแล้วช่วงนี้แผนเปิดกำลังมาแล้วผู้ชมครับเข้าทำนี่เป็นเรื่องเฉยๆแต่ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้นะเปิดโมงเปิดชาร์จนี่โอ้โหได้เปรียบสุดๆนะมาฝาที่เอ็มบัปเป้ปาเป้มาที่แดกเลอร์แดกเลอร์หมุนไปหนึ่งทีแล้วไปนะหลุดเดียวแดกเลอร์แดกเลอร์แล้วมีปาเป้โอ้โหดูมันวิ่งโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ วิ่งมาจากด้านหลังของกองหลังแต่วิ่งขึ้นมาแซงกองหลังได้ยังไงเอ็มบัปเป้โอ้มึงก็เก่งเกินบางทีคุณผู้ชมครับไปลองดูนะปีสิบเก้า ยู ซี แอล นะผมรู้สึกว่า เอ ไอ มันรู้สึกฉลาดอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าอยากจะสุดอยากจะจบก็แนะนำเป็นยี่สิบสอง ที วาย แล้วกันครับแต่ว่าก็แพงหน่อยแล้วกันครับแต่ผมบอกเลยว่าน่าจะเทพเอาเรื่องนะฮะ ไปแล้วที่ไปแล้วที่ที่ใครแล้วให้แดกเลอร์ดิฮะโอ้โหรอตั้งนานกว่าจะวิ่งฮะหลุดเดี่ยวรอบเป้าอย่างนี้ไม่เหลือครับ คือผมบอกเลยว่าแดกเลอร์โคมองกับเอ็มบัปเป้นี่ความเร็วผมบอกเลยว่า speed จีจ้าดฉีกมีกองหลังแน่นอนครับมาดูเกมส่วนกโอ้โห ลูกนี้ครับความพริ้วของเอ็มบัปเป้ครับลูกนี้คือมันเป็นคนที่แบบว่าหลอกยิงแล้วมันไปกับบอลเลยอ่ะคือถ้าเป็นบางคนถ้าหลอกยิงไม่ดีมันจะหลอกบอลห่างตัวอันนี้ดูดิหลอกบอลปุ๊บไปเลยครับผู้ชมครับมาลูกนี้แบ็คแฮมยิงฝั่งซ้ายนิ่มๆฮะ โอ้โห บอกเลยว่าโหดแน่นอนครับใครที่ยังไม่เคยลองใช้แนะนำว่าลองไปใช้ดูนะครับแบ็คแฮมกับปัปเป้นะครับผมบอกเลยว่า แบกปารีสทีมนี้ขึ้นแบบโอ้แรงสูงมากก็เป็นเอ่อ แบ็คแฮมไอคอนบวกห้านะครับผู้ชมครับหรือไม่ถ้าใครแบบว่าใช้ปีอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะผมรู้สึกว่าเอาง่ายๆนะแบ็คแฮมผมว่ามันเก่งทุกปีอะแล้วมันเปิดบอลดีทุกปีนะผู้ชมครับแนะนำว่าถ้ามีงบก็จัดไอคอนเลยละกันนะฮะโอ้โหลูกนี้โคมองยิงเข้าไปอย่างเงี้ย มาดูเกมสวนกลับลูกนี้บ้างครับโอ้โหแบ็คแฮมโอ้เรียบร้อยเอาอีกแล้วฮะ ครึ่งบอลแต่ละทีนี่คือรู้เรื่องนะครับคือต้องบอกว่าใครที่อยากดูว่าคลิปเต็มๆหรือว่าอะไรผมเล่นในไลฟ์สดเนี่ยแนะนำว่ามาดูในไลฟ์สดได้เลยนะครับก็ไลฟ์ทุกวันนะถ้าวันไหนไม่ไลฟ์เนี่ยผมจะประชาสัมพันธ์ไว้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามนั่นเองครับก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามกันด้วยใน Facebook ด้วยเด้อ ดูนี่เอ็มบัปเป้ก็ยิงเข้าไปฮะ มาดูที่จังหวะต่อไปครับผมมาละเกมสวนกลับมาแบ็คแฮมแบ็คแฮมมาที่โคมองโคมองฝากไปโอ้โหแล้วดูไอ้เอ็มบัปเป้ครึ่งมาหนึ่งทีแล้วฝากแบ็คแฮมครึ่งขวาแล้วกดเลยครับโอ้โห คือแบ็คแฮมนี่เอาได้แค่สองลูกนะคุณผู้ชมนะครับยิงปั่นกับเปิดนะครับเอาจริงถ้าแบบให้ไปเบียดปะทะแบ็คแฮมทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองครับโอ้โหก็คือเอาง่ายคือรีวิวทั้งทีมแล้วกันนะโอ้โหแล้วดูปัปเป้ยิงฮะ โอ้นี่คือแบบตัวแบกเลยก็ว่าได้ครับยิงได้ทุกรูปแบบว่ายิงใกล้ยิงไกลเข้าชาร์จเปิดเอ็มบัปเป้คือทำได้ครบเครื่องนะครับกองหน้าฝรั่งเศสคนนี้เอ็มบัปเป้ฮะ อารมณ์เหมือนอองลีเอาง่ายๆอารมณ์เดียวๆกันเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าปัปเป้อาจจะเร็วกว่านิดหนึ่งหรือเปล่าฮะแต่ดูว่าลูกนี้โอ้โหมาแล้วแดกเลอร์แดกเลอร์ระวางให้ปัปเป้โอ้โหดูความเร็วฮะ เกี่ยวบอลได้แล้วดูเอี้ยวตัวยิงเลยโอ้โหบอลนี่โค้งเข้าประตูไปเลยฮะมันมีรีโมทดังกันนั้นเลยนะฮะ มาที่จังหวะต่อไปแดกเลอร์แดกเลอร์เฮ้ยมาเกเรเล่อาฝากบอลได้แดกเลอร์โอ้ยโคมองครับมาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมฝากปาเป้ปาเป้ครึ่งขวาแล้วกดเลยครับโอ้โห มุมนี้ปาเป้ก็ยิงได้เหมือนกันครับอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปคือผมจะยิงให้มันได้ทุกรูปทุกรูปแบบแล้วกันครับจะได้รู้ว่านักเตะแต่ละคนควรจะเค้นศักยภาพนักเตะออกมาได้มากน้อยเพียงใดแล้วดูลูกนี้ฮะโอ้โหจูเลียนแดกเลอร์วิ่งโคตรไวนะฮะแต่ว่าในชีวิตจริงอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้เข้าฟอร์มกับปารีสสักเท่าไหร่แต่ว่าในเกมแม่งถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เกมสวนกลับมาที่แดกเลอร์แดกเลอร์นามีปาเป้นามีปาเป้ยังไปฝืนไม่ได้มาแล้วครับแดกเลอร์มาที่ปาเป้ยิงลูกนี้โอ้โห low shot ไปเลยลูกนี้คือถ้าเป็นคนที่ยิงไม่แรงเนี่ย low shot ลูกนี้ยังไงก็ต้องติดเซฟติดขาแน่นอนครับแต่ปาเป้ด้วยโมเมนตัมของท่ายิงด้วยครับเมื่อกี้ก็เลยยิงเข้าไปได้ครับ ไปแล้วแดกเลอร์มาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมที่ปาเป้ปาเป้ปาเป้มีแบ็คแฮมแล้วลูกนี้แบ็คแฮมลนโลไปเลยครับเรียบร้อยครับ low shot ลูกนี้เข้าไปครับเดวิดแบ็คแฮมครับ แบ็คแฮมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่ารอยสักเท่นะอ้าวเกี่ยวอะไรกับรอยสักวะไอ้เหี้ย <laughs> ไปครับลูกนี้มาที่แบ็คแฮมเอาอีกแล้วแบ็คแฮมคิดอะไรไม่ออกบอกแบ็คแฮมแล้วดูแทงลูกนี้โอ้โหแล้วเป็นโคมองก็วิ่งโคตรไวแล้วมาจบกันที่โอ้โหคเลียนเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหวิ่งชะลอในตำแหน่งที่เพื่อนต้องส่งมาเล่นง่ายนั่นเองฮะยิงลูกนี้เข้าไปครับคเลียนเอ็มบัปเป้ครับ มาดูจังหวะต่อไปมาเกเลเล่ตัดบอลได้ครับขาขึ้นเกมเดวิดแบ็คแฮมมาที่เด็กซ์เลอร์เด็กซ์เลอร์จี้เข้าไปแล้วแทงลูกนี้เอาอีกแล้วเอ็มบัปเป้หลุดเดี่ยวรอบเป้าอย่างนี้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไม่เหลือรอบเป้าอย่างนี้เอ็มบัปเป้ฮะ โอ้โหใครมันจะไปเอาไอ้หนุ่มคนนี้ลงนะช่วงนี้รู้สึกฟอร์มจะร้อนแรงมากๆกันหลังจากต่อสัญญากับปารีสไปนะเอ็มบัปเป้ลูกนี้หลุดเดียวๆบอลมีบอลมีไม่ให้ฮะบอลมีไม่ให้เป็นโคมองฝามนี่ปาเป้ปาเป้เข้าขวาแล้วกดนะ ยิงลูกปงลูกปั่นอะไรก็ทำได้ดีนะฮะ finish shot ทำงานนั่นเองนะผู้ชมครับยังไงก็อย่าลืมนะฝากเข้าไปติดตามแฟนเพจ Facebook เส้นสนามไว้ด้วยแล้วกันนะใครดูก็อย่าดูเฉยๆนะครับกดคอนคอนคอนไลค์ทุย กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะพูดคุยกันว่าเออพี่ปารีสพี่ต้องลองตัวนั้นตัวนี้นะอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะประชาสัมพันธ์ได้บอกกันด้วยเพื่อนๆหลายๆคนก็จะได้รู้นั่นเองนะครับ
Okay.
ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่มีความคิดเห็นไงคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะส่วนทีมอื่นๆเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยมาด้วยละกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีแบบว่าพี่ๆน้องๆใจดีหลายคนส่ง ไอ ดี เข้ามาให้รีวิวนั่นเองครับคือช่วงหลังๆเนี่ยรีวิวแบบโอ้โหแทบจะทุกวันนะถ้าใครแบบว่ารอไม่ไหวก็เข้ามาดูในไลฟ์ได้นะเพราะว่าในไลฟ์ก็คือเอา ไอ ดี ที่แบบว่า ทางบ้านฝากมารีวิวนั่นเองครับก็จะจัดให้แล้วกันครับไงก็หลังจากคลิปนี้ไปก็น่าจะเป็น
Okay.
เอ ซี มิลานนั่งในประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเองก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้ารับชมไฮไลท์ที่เหลือต่อสวัสดีครับ
Any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. We couldn't get any closer.